ที่แล้วนะคะได้พูดถึงการทำเรื่องถอนเงินออกจาก Wallet ของ Shopee นะคะ ทีนี้พอเราทำเรื่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าเงินจะเข้าให้เราเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ จะมาบอกวิธีการกันนะคะ ยอดเงินตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราทำเรื่องถอนออกไปแล้วนะคะ พอเราทำเรื่องถอนเสร็จปุ๊บนะคะ เงินใน Wallet ของเราจะกลายเป็น 0.00 ทันทีนะคะ เพราะว่าเราได้ทำเรื่องถอนไปแล้ว แต่ทีนี้ในกระเป๋าตังค์นะคะ เงินเหลือศูนย์แล้วนะคะ แต่เงินจริงๆนะคะ ยังไม่ได้โอนเข้าในบัญชีธนาคารของเราเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเป็นกังวลนะคะว่าเงินจะมาเมื่อไหร่จะโอนมาให้เราตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการกันนะคะ นี่นะคะในกล่องข้อความของ Shopee นะคะ ได้มีข้อความขึ้นมาแจ้งแล้วนะคะว่าสร้างคำขอถอนเงินแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะว่ารายละเอียดชัดๆข้างในนะคะ เขาเขียนว่ายังไงนะคะ นี่นะคะเขาบอกว่าสร้างคำขอถอนเงินแล้วนะคะคำขอถอนเงินของคุณหมายเลขเท่านี้นะคะจำนวนเงิน 268 บาท ได้สร้างขึ้นสำเร็จแล้วนะคะคำขอถอนนี้นะคะได้สร้างขึ้นในวันที่ 3 เดือน 5 นะคะ ปี 2021 นะคะ เวลา 11:52 น.นะคะ นี้จำเมื่อคลิปที่แล้วได้ไหมคะ ตอนที่เราทำการถอนเงินนะคะ จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะว่ายอดเงินจะถูกโอนไปยังบัญชีของคุณภายในวันที่ 3 เดือน 5 ปี 2021 นะคะ พอเราทำการถอนเงินนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ เขาจะมีแจ้งขึ้นมาเลยนะคะว่าเราจะได้เงินประมาณภายในวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ดูตรงนี้นะคะว่ายอดเงินจะโอนมาหาเราประมาณวันที่เท่านี้เป็นเหมือนเป็น reference อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะว่าวันที่เงินโอนมานะคะ นี่นะคะ เงินโอนเข้าบัญชีมาแล้วนะคะ 268 บาทนะคะ ตามที่ได้ทำเรื่องไปนะคะ เงินถูกโอนเข้ามาวันที่ 3 เดือน 5 นะคะ เวลาบ่ายโมงนะคะ เมื่อกี้นี้จำได้ไหมคะ เราทำเรื่องถอนเงินไปนะคะ ตอนเวลาประมาณ 11 โมงกว่าๆนะคะ ของวันที่ 3 นะคะ แล้วเงินนะคะ เขาก็ได้แจ้งโดยประมาณนะคะ ว่าเงินจะเข้าให้เราประมาณภายในวันที่ 3 ก็คือเป็นวันเดียวกันเลยนะคะ ทีนี้พอเวลาประมาณบ่ายโมงนี่นะคะ เงินจำนวน 268 บาทนะคะ ตามที่เราทำการถอนไปนะคะ ก็เข้ามาในวันที่ 3 นะคะ เป็นภายในวันเดียวกันพอดีเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเงินนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีเงื่อนไขในการเข้าบัญชีให้เรานะคะ ตอนไหนบ้างนะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นอยู่ที่เราด้วยนะคะ ว่าตอนที่เราถอนเงินนะคะ เราให้ Shopee เขาโอนให้เราผ่านทางธนาคารอะไรนะคะ ตอนที่เราเลือกบัญชีนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาโอนให้เราเร็วๆนะคะ เราจะต้องใช้เป็นบัญชีไทยพาณิชย์นะคะ กสิกร กรุงไทยนะคะ กรุงเทพ หรือไม่ก็ทหารไทยนะคะ ถ้าเราใช้ 5 ธนาคารนี้นะคะ เขาจะทำเรื่องให้เราเร็วกว่าเราใช้ธนาคารอื่นนะคะ แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่า แม้ว่าเราจะใช้ 5 ธนาคารนี้แล้วนะคะ แต่เราจะต้องกดถอนเงินก่อน 11 โมงนะคะ ถ้าเราทำเรื่องกดถอนเงินนะคะก่อน 11 โมง เงินก็จะเข้าภายใน 2 ทุ่มของวันเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราทำเรื่องหลัง 11 โมงนะคะ เงินก็จะเข้าภายใน 2 ทุ่มของวันทำการถัดไปค่ะทีนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงนะคะ กรณีที่เราถอนแล้วให้เข้าบัญชีธนาคารอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่5ธนาคารที่ได้บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะแยกเหมือนกันนะคะว่าถ้าเรากดถอนเงินนะคะ ก่อน 11 โมงนะคะ เงินจะเข้าภายในวันถัดไปนะคะ แต่ถ้าเรานะคะถอนเงินหลังจาก 11 โมงนะคะ เงินก็จะเข้าภายใน 2 วันทำการนะคะ เวลาที่เราถอนเงินนะคะ ถ้าเราถอนภายในวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นวันทำการปกตินะคะ อย่างเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ Shopee เขาจะไม่นับนะคะ ทีนี้ถ้าใครถอนเงินเป็นวันศุกร์นะคะ เงินมันก็จะต้องเลยไปเข้าเป็นวันจันทร์อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าถอนวันศุกร์นะคะ ก็คือต้องถอนก่อน 11 โมงนะคะ เงินก็คือจะได้เข้าภายในวันศุกร์นะคะ แล้วก็เลือกเป็น 5 ธนาคารที่ได้บอกไปแล้วข้างต้นน่ะนะคะ เราก็จะได้เงินเลยนะคะ ภายในวันเดียวกันนะคะ เวลาที่ใครทำเรื่องนะคะ เราไม่ได้ใช้ 5 ธนาคารข้างต้นนะคะ เราก็ถอนเงินสายนะคะ ถอนบ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็รอนะคะ ให้เป็นวันทำการของ Shopee นะคะ ไม่ติดเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดนักขัตฤกษ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เงินตามรอบของ Shopee ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องค่าธรรมเนียมในการถอนเงินนะคะ Shopee นะคะ เขาจะให้เราถอนฟรีครั้งแรกนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ เขาจะคิดครั้งละ 10 บาทต่อวันนะคะ ก็คือถ้าเราถอนเงินแค่วันหนึ่งครั้งเดียวนะคะ เราก็จะได้สิทธิ์ถอนฟรีนะ แต่ถ้าวันนั้นนะคะ เราถอนเงินหลายครั้งนะคะ เราจะต้องเสียครั้งถัดไปนะคะ ครั้งละ 10 บาท ถ้าเราไม่รีบนะคะ เรามียอดเงินในนั้นเข้ามาหลายยอดนะคะ กรณีที่เราอาจจะเป็นคนขายเนาะ เราอยากกดเงินเพื่อเอาไปลงทุนซื้อของใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เงินวันนี้ถอนฟรีไปแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้รีบมากนะคะ เราก็เก็บเอาไว้รอพรุ่งนี้ค่อยกดถอนก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสีย 10 บาทนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสนะคะ แค่ 10 บาทเองนะคะ เราก็ให้ Shopee หักไปนะคะ โดยค่าธรรมเนียมนะคะ เวลาที่ Shopee เขาจะโอนเงินให้เรานะคะ เขาจะหักไปเลยนะคะ แล้วเขาก็จะแจ้งในนั้นนะคะว่ามีค่าธรรมเนียมในการถอนนะคะ 10 บาทนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ทั้งเรื่องของ การถอนเงินนะคะ ว่าเงินจะเข้าวันไหนนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ Shopee จะเรียกเก็บนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ